สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ กล่าวถึงยุคซามูไรแห่งซามูไรสอง
ตระกูลห้ามหันกันมาอย่างช้านาน
นั้นก็คือตระกูลชิมาดะโซเอ็น และตระกูล คา มูระ
ที่มีแผนจะรวมตัวเป็นตระกูลใหญ่ แต่เนื่องด้วยเหตุทางการเมือง จึงเกิดการต่อสู้
เพื่อชิงอำนาจขึ้นเป็นตระกูลใหญ่ จนมาถึงปัจจุบันนี้
ใครแอบอยู่น่ะ คิดว่าฉันไม่รู้หรือไง
<laughs> สมเป็นเธอเลยนะยูกิรู้ได้ยังไงว่าฉันแอบอยู่นะ
ฉันคือใคร
จ้าจ้าจ้ายูกิแห่งตระกูลคามุระ ฉายาตะวันใหม่แห่งคามุระส่วนฉันชิโร่แห่งตระกูลโซเอะโดยตระกูลคู่อริจับได้อีกแล้ว
ไม่ต้องทำมาเป็นเล่นเลยชิโร่
<laughs> ขอโทษครับ
คิดว่าไง
หมายถึงเรื่องอะไรเหรอ
ก็ เมื่อถึงเวลาเราทั้งคู่ต้องต่อสู้กันนะ แล้วสู้เพื่อเอาชีวิตอีกฝ่ายด้วย ฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลย ถึงมันจะเป็นหน้าที่ และเจตจำนงของตระกูลก็เถอะ
นี่ยูกิ งั้นฉันสัญญานะ ด้วยเกียรติแห่งซามูไร ฉันจะรวมตระกูล เป็นหนึ่งโดยที่จะไม่ฆ่าเธอ ถึงแม้จะทำได้ก็เถอะนะ
อวดดีนักนะ
<laughs> งั้น ไว้เจอกันตอนที่เราได้ปะดาบกันนะยูกิ 4 ปีผ่านไปในวันแห่งการต่อสู้ของสองตระกูลก็มาถึง
นายบอกจะรวมเป็นตระกูลใหญ่ โดยที่เราจะไม่ฆ่ากันไง
พระอะไรของเธอน่ะยุกิเข้ามาได้แล้วทำไมงั้นฉันจะไปหาเธอเอง
นี่นายสัญญากับฉันแล้วนี่ เมื่อ4 ปีก่อนน่ะ
ในตอนนั้นฉันยังเด็กแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว รอรับความตายที่ฉันจะมอบให้เธอและกันนะยุกิไอ้ยา
ย่า
มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอคนตระกูลคามุระ เลิกเล่นเป็นเด็กๆแล้วจริงสักทีซะ
ขอโทษนะชิโร่
ใครบอกว่าฉันจะรวมตระกูลโดยไม่ฆ่า โดยที่ไม่ฆ่ากันฮะแต่ฉันจะไม่ฆ่าเธอต่างหากล่ะถึงแม้ว่าจะทำได้ก็เถอะ ใหญ่บ้อง
ชิโร่ไม่นะชิโร่